เสียงเตือนบนทางหลวง คืนวันอาทิตย์ยามดึก เวลาใกล้ตีสาม เทเลอร์ขับรถอยู่บนทางหลวงสายหนึ่งในรัฐเวอร์จิเนีย ท่ามกลางความมืดมิดที่ปกคลุมรอบตัว ไม่มีรถคันไหนอยู่บนถนนเลยแม้แต่คันเดียว และบรรยากาศรอบเงียบสงัดราวกับโลกเหลือเขาแค่คนเดียว เทเลอร์กำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ในปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และกิจกรรมสนุกสนาน ปาร์ตี้ลากยาวตั้งแต่วันศุกร์จนถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ ซึ่งเขาไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์หรือเสพยาอะไรเลย สภาพร่างกายและจิตใจพร้อมเผชิญหน้าวันทำงานในเช้าวันถัดไป เทเลอร์ขับรถด้วยความเร็ว เก้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง บนถนนที่จำกัดความเร็วไว้เพียง เจ็ดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ความเร็วนี้ช่วยเพิ่มความตื่นตัวในคืนที่ยาวนานและน่าเบื่อ ขณะขับรถในเลนซ้ายสุด เขาเปิดเพลงโปรดด้วยเสียงดังพอประมาณ เสียงเบสที่ทุ้มแน่นช่วยขับไล่ความง่วงเหงาได้ดี กระจกหน้ารถสะท้อนหมอกบางๆ ที่คลุมพื้นผิวถนนเหมือนผ้าห่มสีขาว แสงไฟหน้ารถตัดกับความมืดรอบตัว ขณะที่เทเลอร์มองไปทางซ้ายอย่างไม่ได้ตั้งใจ เขาสะดุ้งจนหัวใจแทบหลุดออกมา ในพริบตานั้น เทเลอร์เห็นสุนัขพันธุ์ลัมเบอร์ดอร์ตัวหนึ่ง นั่งอยู่บนเบาะผู้โดยสารของรถที่ขับขนาบข้างกับเขา ดวงตาคมกริบของมันสะท้อนแสงสีฟ้าจากแผงหน้าปัดรถ มันเห่าเทเลอร์ด้วยเสียงดังก้อง ริมฝีปากของมันเปิดกว้าง เผยให้เห็นเขี้ยวขาวสะอาด เทเลอร์มองเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนราวกับอยู่ห่างเพียงแค่ไม่กี่ฟุต ความตื่นตกใจทำให้เขาสติหลุดชั่วคราว ก่อนที่เขาจะดึงสติกลับมา รถตำรวจ โอ้พระเจ้า เขาคิดในใจ ขณะที่มือเกร็งบนพวงมาลัย เขาหันไปมองอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจ คราวนี้สายตาเทเลอร์จับจ้องไปที่แถบไฟสีขาวและแสงไฟสีน้ำเงินจากรถตำรวจเก่าๆ พร้อมกับแผงไฟบนหลังคารถคันนั้นขับอยู่ในเลนซ้ายชิดเส้นขอบ โดยไม่มีพื้นที่ไหล่ทางให้จอด มันขับเคียงคู่มากับเขาอย่างแม่นยำ รักษาความเร็วเทียบเท่ากัน ความตื่นตระหนกทำให้เขาถอนคันเร่งและเหยียบเบรกเบาๆ พร้อมเปิดสัญญาณไฟเพื่อเปลี่ยนเลนไปยังเลนขวา หวังว่าจะได้จอดเพื่อรับใบสั่งตามระเบียบ แต่ในจังหวะที่เทเลอร์หันกลับไปมองรถคันนั้นอีกครั้ง มันกลับหายไป ไม่จริง เขาอุทานพร้อมบอกกับตัวเองว่าไม่ได้ตาฝาดแน่ เขาหยุดรถกระทันหันกลางถนน เปิดไฟฉุกเฉินและเปิดไฟส่องสว่างรอบทั้งคัน เทเลอร์ลงจากรถพร้อมกับไฟฉายในมือ เดินสำรวจบริเวณรอบๆอย่างละเอียด ไม่มีร่องรอยของรถคันนั้นไม่ได้เสียงเครื่องยนต์ ไม่มีแสงไฟ ไม่เห็นแม้ล้อรถที่เหยียบย่ำพื้นหญ้า ทุกอย่างเงียบสนิทราวกับเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้น หัวใจเขาเต้นระรัว ขณะที่สายลมเย็นปะทะใบหน้า ความคิดหลากหลายวิ่งวนอยู่ในสมอง เขายืนมองไปในความมืดสลัวเป็นเวลานาน สุดท้ายเขาก็กลับขึ้นรถ พยายามรวบรวมสติและขับรถต่อไป หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น เทเลอร์ไม่อาจลืมภาพสุนัขพันธุ์ลัมเบอร์ดอร์ที่เห่าใส่เขาได้ เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความฝันหรือภาพหลอน เทเลอร์แน่ใจว่าเห็นมันจริงๆ ทุกอย่างยังติดอยู่ในหัวเขา คืนถัดมา เทเลอร์เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับถนนสายนี้ในอินเทอร์เน็ต เขาพิมพ์คำค้นว่าเหตุการณ์ลึกลับบนทางหลวงของรัฐเวอร์จิเนีย และเจอกับบทความบางส่วนที่ทำให้เขาขนลุก มีเรื่องเล่าของชาวบ้านในละแวกนั้น เกี่ยวกับรถตำรวจที่ไม่เคยหายไป พวกเขาเล่าถึงรถตำรวจเก่าๆสีขาวคันหนึ่ง ที่เคยขับลาดตระเวนบนถนนสายนี้เมื่อสิบปีก่อน รถคันนี้เคยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชื่อเจคอบ กับสุนัขคู่ใจชื่อลาโด ปฏิบัติหน้าที่ตามถนนดังกล่าวอยู่ เรื่องเล่าขานถึงเจคอบ เจ้าหน้าที่ผู้เคร่งครัดในหน้าที่ เขามักหยุดรถที่ขับเกินความเร็ว และลงโทษผู้กระทำผิดอย่างเคร่งครัดโดยไม่มีข้อยกเว้น แต่ในคืนหนึ่ง โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นบนถนนสายนี้ เมื่อรถบรรทุกคันใหญ่เสียหลักพุ่งชนรถของเจคอบและเจ้าลาโด ทั้งสองเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ผู้คนในพื้นที่เริ่มบอกต่อกันว่า มีผู้ขับรถหลายคนเคยเห็นรถของเจคอบปรากฏตัวบนถนน เจ้าลาโดจะนั่งอยู่ที่เบาะผู้โดยสาร ส่งเสียงเห่าเหมือนเตือนให้คนชะลอความเร็ว ก่อนที่รถจะเลือนหายไปในความมืด ฝากกดติดตามช่องเล่าทุกเรื่องด้วยนะคะ